กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการรัฐสภาอาเซียน ในตอนแรกของรัฐสภาประเทศไทย ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้ามาสู่บริเวณอาคารรัฐสภาหลังปัจจุบัน เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณอาคารรัฐสภาหลังนี้ สิ่งแรกที่ได้พบคือพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงสละพระราชอำนาจให้แก่ปวงชนชาวไทย เพื่อก้าวเข้าสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐสภาไทยได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จึงได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นี้ขึ้น เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้มีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยครับ
พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทางรัฐสภาไทยได้สร้างขึ้น มีขนาดหนึ่งเท่าครึ่งของพระองค์จริง ทรงเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย สวมผ้าชฎามหากฐินปักขนนกกาละเวก ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาล กาญจนสิงหาสน์ พระหัตถ์วางเหนือพระเพลาทั้งสองข้าง ซึ่งประดิษฐานหน้าอาคารรัฐสภาหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมื่อสมาชิกรัฐสภาต้องเพิ่มมากขึ้นตามสัดส่วนของจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องจัดสร้างอาคารรัฐสภาหลังใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าแทนพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งมีพื้นที่จำกัด อาคารรัฐสภาหลังใหม่แห่งนี้ ได้มีการจัดสร้างขึ้นถึงสี่ครั้ง แต่ต้องถูกระงับไปถึงสามครั้ง เนื่องจากคณะรัฐมนตรีผู้ดำริโครงการต้องพ้นจากตำแหน่งไปเสียก่อน ในครั้งที่สี่ แผนงานสร้างรัฐสภาแห่งใหม่ ประสบความสำเร็จด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานที่ดินทางทิศเหนือของพระที่นั่งอนันตสมาคม ให้เป็นที่จัดสร้างรัฐสภาแห่งใหม่ และสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาขึ้นใหม่ด้วย รัฐสภาแห่งนี้เริ่มต้นก่อสร้างเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม จนแล้วเสร็จเป็นเวลา แปดร้อยห้าสิบ วันครับ และรัฐสภาแห่งนี้เริ่มต้นประชุมรัฐสภาเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ สำหรับพระที่นั่งอนันตสมาคมนั้น ถือเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ถูกใช้เป็นที่รับรองอาคันตุกะบุคคลสำคัญ และใช้เป็นสถานที่ประกอบรัฐพิธี เปิดสมัยประชุมสภาในทุกยุคทุกสมัย
ภายในอาคารรัฐสภาหลังปัจจุบันได้มีการจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัวเพื่อรองรับการทำงานของสมาชิกรัฐสภาและข้าราชการประจำรัฐสภาครับ
อาคารรัฐสภาปัจจุบัน ประกอบไปด้วยอาคารสามหลัง อาคารหลังแรกคืออาคารรัฐสภาหนึ่ง เป็นตึกสามชั้น ตั้งอยู่ด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์ของล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ด ชั้นล่างเป็นห้องโถงใหญ่ ใช้เป็นสถานที่จัดพิธีการต่างๆ ตลอดจนจัดแสดงนิทรรศการ และเป็นสถานที่สำหรับรายงานตัวของสมาชิกรัฐสภาหลังการเลือกตั้ง นอกจากนี้ยังมีส่วนของห้องรับรองต่างๆ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก รวมถึงห้องแถลงข่าว เพื่อแถลงข่าวและชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆ ของสมาชิกรัฐสภา แก่สื่อมวลชน ห้องสารนิเทศ เป็นห้องที่ให้การต้อนรับและรับรองคณะบุคคลที่ขออนุญาตเข้าเยี่ยมคารวะประธาน รองประธานสภา สมาชิกรัฐสภา ตลอดจนการศึกษาดูงานในรัฐสภาครับ ที่ชั้นสองของอาคารหนึ่ง เป็นห้องประชุมรัฐสภา เป็นสถานที่ใช้สำหรับการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสมาชิก เป็นสภาที่สำคัญของการตรากฎหมาย การควบคุม การบริหารราชการแผ่นดิน การให้ความเห็นชอบในเรื่องสำคัญต่างๆ รวมไปถึงการแต่งตั้งถอดถอนบุคคล ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด นอกจากนี้ยังมีห้องประธานรัฐสภา ห้องรับรองนายกรัฐมนตรีครับ ที่ชั้นสามของอาคารหนึ่ง ประกอบด้วยห้องสำคัญเช่น ห้องประธานกรรมาธิการ ห้องประชุมกรรมาธิการ ห้องทำงานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองท่าน ห้องทำงานผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร และห้องเข้าฟังการประชุมสภาสำหรับประชาชนทั่วไปครับ รัฐสภาอาคารสอง ใช้เป็นห้องทำงานของข้าราชการ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ห้องประชุมกรรมาธิการของวุฒิสภา และห้องทำงานของประธานกรรมาธิการ ชั้นสอง ใช้เป็นห้องประชุมกรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎร ห้องประธานคณะกรรมาธิการ และห้องรับรองบุคคลสำคัญของประเทศ รัฐสภาอาคารสาม เป็นอาคารเจ็ดชั้น ใช้เป็นหอสมุดรัฐสภา ห้องประชุมกรรมาธิการ และห้องประชุมงบประมาณครับ
นับตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา ประเทศไทยเราอยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแบบรัฐสภา ซึ่งในระบบรัฐสภานี้มีทั้งแบบที่เป็นสภาคู่ คือมีสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภา และสภาเดี่ยว คือมีสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว ระบบรัฐสภาทั้งสองแบบจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันครับ
รูปแบบของสภาไทยทั้งในแบบสภาเดี่ยวและสภาคู่ ต่างมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน รูปแบบสภาเดี่ยวทำให้ปฏิบัติงานเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในอำนาจนิติบัญญัติ แต่อาจเกิดปัญหาเรื่องความรอบคอบและเกิดปัญหาเผด็จการทางรัฐสภา ส่วนรูปแบบของสภาคู่ทำให้มีความรอบคอบในการปฏิบัติงานมากขึ้น รวมไปถึงการแก้ปัญหาเผด็จการในทางสภา แต่ปัญหาที่พบคือความล่าช้าในการปฏิบัติงานที่ต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบจากทั้งสองสภา จากอดีตจนถึงปัจจุบัน รัฐสภาไทยอาจจำแนกลงรายละเอียดรูปลักษณะของสภาออกเป็นห้าประเภทคือ รูปแบบของสภาเดี่ยวมีสมาชิกมาจากการแต่งตั้งทั้งหมด อาจจะพูดได้ว่าเป็นรูปแบบของสภาในยุครัฐบาลปัจจุบันตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รูปแบบของสภาเดี่ยวที่มีสมาชิกมาจากการแต่งตั้งและมาจากการเลือกตั้ง รูปแบบของสภาคู่ โดยสภาหนึ่งคือสภาผู้แทนราษฎรมาจากการเลือกตั้ง และวุฒิสภามาจากการแต่งตั้ง รูปแบบของสภาคู่ที่มาจากการเลือกตั้งทั้งสองสภาได้แก่ รัฐสภาตามรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบ รูปแบบของสภาคู่ที่มาจากการเลือกตั้งสภาหนึ่ง นั่นคือสภาผู้แทนราษฎร และอีกสภาหนึ่งคือวุฒิสภา ส่วนหนึ่งมาจากการเลือกตั้ง และส่วนหนึ่งมาจากการสรรหาหรือแต่งตั้ง ได้แก่ รัฐสภาตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้และทำความเข้าใจถึงอำนาจหน้าที่ตลอดจนถึงบทบาทการทำงานด้านต่างๆของสมาชิกรัฐสภาผ่านวิทยากรรับเชิญของเรากันครับ